เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วกับการ นี่นี่นี่ตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการเคลื่อนย้ายนอน สองกระสอบค่ะ งวดนี้เนาะ ป่าแรกเสร็จแล้วเราไปลุยกันป่าที่สองอีกค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าที่สองอีกนะคะ นี่คือป่าที่สองนะคะ เดี๋ยวมาลุยกันกับป่าที่สอง ป่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็เก็บต่อเลยนะคะ เดี๋ยวยายน้อยเก็บต่อเลยค่ะ กับป่าที่สองนะ ตรงนี้ยังมีป่าที่สามอีกนะคะ ยังมีป่าที่สามอีกค่ะ อันนี้ป่าที่สอง เดี๋ยวเก็บป่าที่สองก่อนแล้วค่อยเราค่อยไปเก็บป่าที่สาม กับวิถีคนทำสวนผักเสี้ยนนี่นะคะ วิถีคนทำสวนผักเสี้ยน
จิ้มแล้วมันขึ้นขีดแล้วนะ
พอ ที่พอแล้ว
ขีดตรงไหนอ่ะ
ที่เดียวที่เดิม ไอ้ตรงขีดๆน่ะ มาลุยป่าที่สามค่ะ
แรง มันคือแทงปลาเกือบโลครึ่งได้ทีเนี้ย ตายด้วย แม่งลงไม่กล้าลงไปเอา พักลงอย่างเงี้ย เออน้ำใสน่าจะเห็นละ เฮ้ย มัน มันตาย แต่มันจะพลิกท้องให้เราเห็นหรือเปล่า ปลา คือหาไม่เจอ เฮ้ย มันพลิกตัวแล้วไฟอ่ะ ตัวก็เห็นแล้วปลาใหญ่ โลโลครึ่งเลยมั้ง เออ เรื่องเรื่องมันจมลึกด้วยอ่ะไปนู่นอ่ะ ถ้าพลิกท้องก็เห็นแล้วขาวแล้ว แดดแรงไม่พอ
เกลือนั่นใกล้สุกแล้ว
ก็ก็ยังว่าเพิ่งเห็นเดี๋ยวทำคลิปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ขนุนอย่าลืมนะ
อ่าโอ้โหทิศก็สุกแล้ว
ก็สุกแล้วไง
สุกแล้วจะสุกอะไรล่ะสุกแล้ว
ก็มันสุกแล้วไงมันหอมหวานมันตัดตั้งแต่ตอนทำคลิป
โอ้ย
กูอยากจะรู้ว่าเนื้อเป็นยังไงมันจะหวาน เดี๋ยวมันจะเน่าตัดเลยนะ
มาเก็บผักเสี้ยนป่านี้ค่ะ มาเจอของดีค่ะ ของดีคืออะไร ไม่ไม่เจอกล้วยเครือใหญ่ๆลูกกันอันต้องรีบทำคลิปค่ะ ถ้าไม่รีบทำคลิป เดี๋ยวไม่ทันค่ะนี่ เก็บผักเสี้ยนตรงนี้ เหลียวมาตรงนี้เจออะไรนู่น เห็นไหมคะกล้วย กล้วยหอมลูกใหญ่ๆเลยค่ะ อันนั้นหวีที่หนึ่งนะคะ อันนี้หวีที่สองค่ะ อยากจะบอกว่าต้องรีบทำคลิป ถ้าไม่รีบทำคลิป เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> มันจะแตกซะก่อนค่ะ ป่าที่สามกำลังเก็บนะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แต่ยังไม่เสร็จ เจอกล้วยห่วงทำกล้วยก่อน เก็บเราเก็บเอาเก็บทีละยอด ไม่ได้ใช้เคี้ยวนะคะ อันนี้แก่แก่ไม่เอาทิ้ง ใกล้แล้วนะคะ เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วกับแปลงที่สี่ค่ะ เอ้ย แปลงที่สามค่ะ ไปต่อกันในแปลงที่สี่ค่ะ แปลงที่สี่ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายน้อย ทิศเพิ่งเก็บได้หน่อยนึงร่องนั้นน่ะ
เก็บมาแล้ว
ผมเห็นป้าผมอินเทนทุกวันเลยตั้งแต่เช้าเลย
มา มาแล้วค่ะ เรามาต่อกันแปลงที่สี่ค่ะ เป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ
อืมเห็นป้าผมอินเทนทุกวันเลย
<laughs> วิถี
ผมนี่ไม่ได้ผมไม่ค่อยนี่หรอกว่าโทรศัพท์ไม่
วิถี ชาวสวนผักเสี้ยนค่ะ
หัว
นี่ อ้าวยายแดงเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบ
ไปมาแดงหยิบเอาสมองมาจิ้มดูก่อน
เกือบมาไม่ทันค่ะ ยายแดงเก็บเสร็จแล้ว แล้วไหนล่ะที่เก็บแล้วอะ ฮะ
นะครับป้า
ที่ใส่เหลี่ยม
เขาเก็บแล้วแล้วไว้ไหนอะ
มาดูปลาเมื่อคืนผมแทงไง
อ๋อ
ได้ได้กดแล้วกดอีกที่ลง
ลงไป
อ๋อ นั่นค่ะ
ที่เก็บเดินไปเอากระสอบ
อ้าว แปลงที่สี่ค่ะ นี่ยาแดงกำลังเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งหน่อย ผ้าจะร่วง นี่
ยอดหนักๆแบบนี้นะ ยอด
ชาวสวนเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย ต้องรีบออกมาเก็บก่อน
เดี๋ยวแดดไล่
เก็บสองมือนะ เราไม่ได้ใช้เคียวเกี่ยวอย่างเพื่อนบางคนเข้าใจนะอ่ะนะคะ เดี๋ยวยายน้อยให้ดูอ่ะตอนต่อไปนะ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ
ยายยายบัตรยายบัตรให้ค่าบักเทียนยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวดิวนั่งท้ายรถเข็น
จะวิ่งไปสองรอบ ยายน้อย ยายบัตรให้ค่าบักเทียนยัง ยังเขาบอกว่าเราไม่รู้ราคา ก็เมื่อเช้าเขาวิ่งผ่าน บอกว่าไม่รู้ราคา ไม่ใส่เสื้อใน ไม่ใส่เสื้อใน โอ้ยปวดท้อง โอ้ ยัง เดี๋ยวรอไปส่งความคนเด้อ ไงอ่ะ กูจะไปส่งแล้วเนี่ย เตรียมแล้ว อ่ะแล้วแล้วยายปิ่นไม่ไปส่งไง รอไปส่งกูเด้อ แสดงว่าเก็บเสร็จแล้วมั้ง
ลองถาม เสร็จแล้วละท่านนี้
ไม่น่าเสร็จเราจะมาเสร็จเลยยายไว ใครจะไม่ช่วยเก็บ
เออ
เก็บผักช้าขนาดนั้น
งั้นเจ๊แดงก็ไปอาบน้ำอาบท่ารอเลย
ได้สิมันต้องได้สามสิบได้สามสิบกว่า
สามขวา
สามกว่าเมื่อกี้สามสิบวันนี้ต้องขึ้นมาแค่สามโล <laughs> เออปวดท้อง
เชือกหายอีกตามเคย
มึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจ มึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจ
รอไปส่งพร้อมกัน
เสร็จแล้วเหรอ
นะของกูอะเสร็จ แต่ของพี่ปิ่นเขายังไม่เสร็จ
แล้วให้กูรอมึง
เออ
เดี๋ยวน้ำหนักกูก็หายดิ
อ้าวติด
<laughs>
เออเออเดี๋ยวกูไปส่งด้วย
เออ
เออ
ไม่ส่งด้วยนะพี่ต้อยเขาเขา
เป็นอันสรุปโทรศัพท์ไม่ต้องได้ใช้งานกัน
ทำไมอ่ะ
เอาก็โทรศัพท์ทำคลิปอยู่ จะทำตอนไปส่ง สรุปโทรศัพท์ไม่ต้องใช้งานกันหรอกวันนี้ เชือกอยู่ไหนอะ
เอาเมื่อวานมันมากับกระสอบอ่ะกระสอบก็อยู่กับรถเข็น ห่อมาด้วยกัน ในกระสอบไม่มีเหรอ ไม่ได้ดู
อืม
อะไรอ่ะห่อมา
อืม
หยุดแล้วเหรอโรงงาน
เหอะหยุดเองตื่นไม่ทัน
อ่า
ตื่นมาตีสี่ห้าสิบไม่ทันรถแล้วก็เลยหยุดแม่งเลย
ตีสี่ห้าสี่ยังไม่ตีห้านี่ยังไม่ทัน
รถมาตีห้า กว่าไอ้นุกจะตื่นลุก
หาแถวแถวบ้านทัน
รอโบนัสก่อน
เมื่อวานไอ้กาฟิวก็น้อยมันก็วิ่งวิ่งมาแล้วมาถึงก็ปะตะกบขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแงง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 ไอ้ไอ้ฟอยแมวกัดกู มันก็ชอบเล่นกับหนูอย่างเงี้ยย่ามันตะปบแล้วมันกัดเล่นน่ะวะน้อย กอดด้วยนะพอถึงก็ปอบกอดปุ๊บเออพันข้างพันขาปุ๊บแงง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 ตะปุยเล่น
อ้วนนะไม่มีคอนะแมว ไม่มีคอนะ
ไหนตัวที่เอามาใหม่
ยังไม่มายังไม่หย่านม สิ้นเดือน
แค่สองตัวก็จะประสาทแดกแล้วเงาใหม่
ได้จับได้อยู่ดิ จับที่ไหน
จะไปทำไม เนี่ยเนี่ย
จับมันไว้จับมันไว้
กัดกูได้มึง
จับมันไว้ หน้าที่โกง
นี่หน้าโง่กับรักของกินจริงๆจัง ยังหาลูกไม่เจอแล้วมันไปทอดตรงไหน
ไอ้นั่นอะนะ
โอ้ยแค่สองตัวแค่สองตัวก็พอแล้วมั้ง
เออก็เดินหาห้าแดงอ่ะ
ไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายส่งลงดองค่ะเฮอ
เอาแอน
เคยไป
ทางขึ้นนะ
เคยไปสองคนวันนี้จะไปคนเดียวเอาดูกันว่าจะไปรอดไหม โอ้ยอ่าเดี๋ยวเราส่งกันจนถึงอ่าขึ้นถนนเลยนะเพราะวันนี้เฮอไปคนเดียว รอดไหมนะ ไม่รอด เสร็จผักเสี้ยนแล้วเราก็จะมาดูขนุนเนี่ยยาแดงมาดูเนี่ย โอ้ยรอทำคอนเทนต์กันขนุนสุก มาค่ะทุกคนมา พี่ชายก็ใจดีเหลือเกิน เนี่ยแล้วจะสอนวิธีการแต่วันนี้ยายน้อยอยู่หลายคนนะแต่ยายน้อยจะบอกว่าถ้าอยู่
อุ้ยสุกจริงด้วย
ก็ทิศเขาบอกว่ารอทำคอนเทนต์รอจนสุก นี่นะ
จะเน่าแล้วเนี่ย
เนี่ยแหกเลยแหกเลย เบาๆเบาๆ อ่ะ
โอ้ยหอม
สุกอ่ะเขายังบอกอยู่ว่าเราให้ทำคอนเทนต์จนสุก นี่นะคะหอม หอมจริงๆหอมจริงๆ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวน้อยจะแนะนำวิธีถ้าอยู่คนเดียวนะถ้ามีถังก็เอาถังนะ อ่ะไม่ต้องเอานั่นก็ได้ค่ะมัดนี่เลย ถ้ามีกระสอบก็เอากระสอบในกรณีอยู่คนเดียวเนาะแต่ยายน้อยอยู่หลายคนแต่อยากทำให้ดูเพราะว่าเพื่อนบางคนไม่รู้วิธี ของ แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะเอาอีกเชือกนึงมามัดอ่ากกตรงนี้ไว้ นี่นะคะมัดไว้ก่อนกันรูด ในกรณีอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวมันก็จะรูดปืดไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ตัดชับ ตัดแล้วนะทุกคนรอลุ้น ไม่ได้เอามีดค่ะ เป็นไงทุกคน
เชือกหูขาด
บอกแล้วอะไรก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เฮ้ย
หูขาด ก็มันตั้งสิบกิโล
อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะถังหูขาดคุ้มกันไหมเนี่ย กับคอนเทนต์อันนี้โอ้ยหนอแล้วจะเอาออกยังไงล่ะเอาเอาออกยังไงแล้วใครมีเทคนิคการเอาออก โอ้ยไม่ช้ำด้วย
หูหักเลย
เซ็งเลย เซ็งเลยอุตส่าห์จะได้คลิปดีๆอ่ะพอแล้วค่ะ พูดกันว่าขนุนลูกนี้หนักกี่โล
สิบห้า
อันนี้เข้าปีที่สามนะคะ เข้าปีที่สามได้กินลูกลูกเดียวค่ะกิโลอุ้ยสิบสองยาแดง
ก็เหลือสิบเอ็ด
แปดขีด
หักกระแป๋ง
ถังแปดขีดถึงครึ่งโล อ่าแล้วมาดูรูปทรงเขานะคะว่ารูปทรงเขาเป็นยังไง
อืม
คนเอามาปลูก ก็จะไหวไหมเนี่ย ไอ้ ช่วยบอกหน่อย สายพันธุ์นี้มันสายพันธุ์อะไร
เจ็ดขีด
กี่ขีดนะ
เจ็ด
ถังเจ็ดขีด
สิบ
ก็เท่ากับ
กับ
สอง
สิบเอ็ดโลสาม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดลูก สิบเอ็ดโลสาม
คน คนเอามาปลูกบอกว่าสายพันธุ์โตปิโดตอปิโดพอพิมพ์เข้าไปแล้วพอตอปิโดมันโผล่มาเป็นแตงโมโอ้ยเหนื่อยเลยโอเคนะคะยายน้อยนำเสนอวิถีชาวสวนผักเสี้ยน
แตกเลยน่ะระเบิดแล้วน่ะ
เก็บผักเสี้ยนเสร็จแล้วทำอะไร โอ้ยโอเค
แก่เต็มที่ระเบิดแล้วน่ะ
โอเคอินเอ้ยดิว